สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เกิดขึ้นตอนที่ผมไปเที่ยว ขับรถไปที่จังหวัดแห่งหนึ่ง และในช่วงขากลับ มันได้เกิดเหตุบางอย่าง ที่นำมาสู่เรื่องหลอน แบบชนิดที่ว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้น มันคือที่สุดแล้ว ในชีวิตของผม เรื่องราวของผม ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมไปเที่ยวกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าไอ้แบงค์ โดยที่ผมเอง ก็พาแฟนไปด้วย และเพื่อนของผม ก็พาแฟนไปด้วยเช่นกัน ในทริปนั้น พวกเราไปกันทั้งหมด4คน ขับรถขึ้นไปทางภาคเหนือ ไปสัมผัสอากาศหนาว นอนค้างตามโฮมสเตย์ของชาวบ้าน ซึ่งทุกอย่างก็ปกติดี ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไป ผลัดกันขับไปตลอดเส้นทาง จนกระทั่งถึงในช่วงขากลับ ก็มาถึงจุดที่ว่า พวกเราทั้งหมด กำลังจะออกจากตัวเมือง แล้วแฟนของเพื่อน ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ยังไม่ได้ซื้อของฝากเลย เดี๋ยวถ้าเจอร้านขายของ แวะสักหน่อย จะได้ซื้อของกลับไปฝากคนที่บ้านกัน ในตอนนั้น เพื่อนที่เป็นคนขับ มันก็ขับมาเรื่อยๆไม่มีทีท่าว่าจะจอด จนกระทั่งถึงในจุดหนึ่ง เมื่อขับรถข้ามจังหวัด วิ่งมาถึงชานเมือง แฟนของเพื่อนก็บอกว่า ถ้าไม่จอด แล้วจะไปจอดที่ไหน จะสุดเขตภาคเหนือแล้ว เดี๋ยวจะแวะซื้อไม่ทัน แล้วในตอนนั้นเอง ขณะที่เพื่อนขับมา ผมก็สังเกตได้ว่า อันที่จริงแล้ว เพื่อนไม่ได้ไม่อยากจอด แต่ทว่า มันพยายามมองหาร้าน มองหาบางอย่างที่น่าสนใจ มันก็เลยขับมาเรื่อยๆไม่ได้แวะตามร้านชื่อดัง จนเวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากที่แฟนของเพื่อนทัก ผมก็เห็นว่าเพื่อนของผม มันล็อกเป้าเข้าไปที่ร้านหนึ่ง โดยที่มันเปิดไฟเลี้ยว แล้วก็ชะลอเข้าข้างทาง ก่อนที่ผมจะเห็นว่า ร้านที่มันจะเข้าไปนั้น ลักษณะเป็นร้านเล็กๆเป็นเพิงไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่ข้างทาง ซึ่งน่าจะขายพวกผลไม้ ขายพวกขนม พวกของฝากต่างๆ ที่น่าจะรับมาจากร้านใหญ่อีกที เมื่อขับเข้าไปถึง เพื่อนของผมก็จอดเลยครับ จนแฟนของผมก็ถามว่า ทำไมถึงมาร้านนี้ จะมีของให้ซื้อเหรอ ทำไมถึงไม่ไปร้านใหญ่ ลองขับไปอีกหน่อยดีไหม แล้วเมื่อกี้ตอนที่ขับมา ก็ผ่านมาตั้งหลายร้าน ซึ่งน่าจะสะอาด แล้วก็มีของให้เลือกมากกว่า เอาน่า ร้านนี้แหละ ลองดูก่อน จะได้สนับสนุนชาวบ้านด้วย ดูแล้วเขาน่าจะใจดี ของอะไรก็เหมือนเหมือนกันแหละ แล้วอีกอย่าง แกเห็นไหมว่า ยายเจ้าของร้านแก่ๆแล้ว คงต่อราคาไม่ยาก และก็นั่นแหละครับ ทันทีที่เพื่อนพูดออกมา ผมก็เข้าใจ แล้วก็รู้นิสัยเพื่อนดีเลยว่าทำไมถึงจอดร้านนี้ ซึ่งเหตุผลก็คือว่า เพื่อนของผมเป็นคนขี้งก ถึงแม้จะมีเงินมาก แต่ก็ไม่ค่อยอยากจ่าย ต่ออะไรได้ก็ต่อหมด รวมถึงในบางครั้ง เวลาที่ไปซื้อของ ก็จะขอของแถม จนแม่ค้าแทบจะขาดทุน แล้วในวันนั้นก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ คือทันทีที่เพื่อนลงไป ผมก็เห็นว่ามันเดินเข้าไปหยิบจับ หยิบของขึ้นมาดูหลายอย่าง พร้อมกับพูดจาปากหวาน พยายามหว่านล้อมแม่ค้า โดยที่ผมก็เห็นว่า คนขายที่อยู่ในร้านนั้น เป็นป้ากับลุงสองคน ซึ่งถ้าหากจะเรียกตากับยาย ก็คงจะดูแก่เกินไป แล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่า ลุงแกไม่สนใจ ไม่แม้แต่จะชายตามอง แล้วก็มีเพียงแต่ป้าที่เดินยิ้มเข้ามา แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนของผม ในตอนนั้นผมกับแฟนก็ยืนเลือกของไป แล้วก็ได้ปลาทอดตัวเล็กๆ กับอาหารแห้งอีกนิดหน่อย เพื่อจะเอากลับมาฝากแม่แฟน แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมายืนรอ แกะอาหารแห้งในมือกิน และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่า ผมเห็นภาพที่ชินตา เป็นภาพที่น่าอับอาย ซึ่งนั่นก็คือว่า เพื่อนของผมกำลังหยิบผลไม้ หยิบอะไรหลายอย่างใส่ถุง หยิบนู่นหยิบนี่เต็มไปหมด โดยที่ปากก็ต่อราคา พยายามพูดจาหวานล้อม เพื่อจะขอให้เขาลดราคา ซึ่งในทีแรก ผมก็เห็นว่า คุณป้าแม่ค้าใจดี พยายามคิดเงินให้ถูกๆ แต่ก็ปรากฏว่า เพื่อนของผมมันก็ชวนคุยไปเรื่อย อันไหนที่คิดเงินแล้ว มันก็จะเนียนหยิบเพิ่ม อันไหนยังไม่ได้คิดเงิน มันก็ต่อจนราคาถูก จนผมได้เห็นว่า สีหน้าของป้าแม่ค้า เริ่มจะไม่สบอารมณ์ มีอาการไม่พอใจ แต่แกก็ยังยิ้ม แล้วก็พูดขึ้นมาว่า หนูลูก ของป้ารับมาขาย เอาเงินทุนไปหมุนมา ป้าได้กำไรน้อย หนูอย่าต่อป้าเลยนะลูกนะ และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่คุณป้าพูดออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เพื่อนของผม มันทำสิ่งที่ไม่น่าทำ นั่นก็คือว่า มันเอาของที่หยิบมาทั้งหมด ที่ใส่อยู่ในถุงขนาดใหญ่ วางลงที่แผงของป้า แล้วมันก็บอกว่า ถ้าแบบนั้นไม่เอาแล้ว จะขอคืนของทั้งหมดเลย แล้วก็เอาขนมที่เลือกมาเป็น10ถุง วางคืนให้กับป้า แล้วก็บอกอีกว่า มันจะจ่ายแค่ค่าลองกอง ที่ชิมไปทั้งหมด3ลูก ซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดที่มันเพิ่งชิมไป จากสิ่งเหล่านั้น ที่เพื่อนของผมทำ ผมก็เห็นว่า คุณป้าแกน่าเสียเลยครับ เพราะขนมบางอย่าง แกเพิ่งตักขึ้นมาจากถาด เอามาแพ็คใส่ถุงตามสั่ง แล้วพวกอาหารสดแกก็คงไม่อยากเทกลับลงไป แล้วด้วยความสิ้นหวัง แกก็เลยบอกว่า ถ้าแบบนั้น ก็ไม่เป็นอะไร ลูกจะเอาไปก็เอาไป แล้วอยากจ่ายเท่าไหร่ ก็จ่ายให้ป้ามา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ผมไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่า จากของทั้งหมด ที่น่าจะมีประมาณ 500-600 แต่คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เพื่อนของผม ควักเงินให้ป้าแค่100 กว่าบาท ซึ่งไม่น่าจะถึงราคาทุน ไม่ถึงครึ่งที่ต้องจ่ายด้วยซ้ำแล้วผมก็ได้เห็นว่า ป้าแกก็มอง มีอาการน้ำตาคลอ ซึ่งผมกับแฟนก็มองหน้ากัน เพราะถึงแม้ว่า ผมจะรู้นิสัยเพื่อนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่เคยคิด ว่ามันจะทำถึงขนาดนี้แล้ว หลังจากนั้น เมื่อเดินกลับมาถึงรถ ผมก็เลยบอกกับเพื่อนว่า เอาไปคืนแกเถอะ หรือไม่ก็จ่ายเงินเขาเพิ่มหน่อย เพราะเอาของของเขามาขนาดนี้ ผมรู้สึกว่ามันเกินไป น่าสงสารแก แกอาจจะมีกันอยู่แค่2 คน ทำมาหากินอย่างเหน็ดเหนื่อย เราไม่ควรทำอย่างนี้กับแก แต่เพื่อนก็บอกว่า มันไม่คืน เพราะของเหล่านี้ ต้นทุนมันถูก มันรู้ต้นทุนอยู่ ยังไงแกก็ไม่ขาดทุน ซึ่งหลังจากที่ได้ฟัง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ได้เห็นว่า ป้าแกมองตาละห้อย แม้ผมจะสงสาร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ จนในตอนนั้น หลังจากขึ้นมาบนรถ เพื่อนก็จะขับออกมา แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเอง ผมได้เห็นลุงคนขาย ซึ่งน่าจะเป็นสามีของป้า ที่แกไม่สนใจพวกเราเลย แต่ทว่า อยู่ๆคุณลุงแกก็ลุกขึ้นมาจากเปล จากที่นอนฟังวิทยุอยู่ แล้วแกก็เดินเข้ามาข้างๆ เข้ามาเคาะกระจก บอกให้แฟนของผมเปิด และทันทีที่เปิด แกก็ยื่นถุงถุงหนึ่ง เข้ามาในรถ ให้กับพวกเรา ลุงครับ ผมไม่เอาแล้ว ผมเกรงใจ แต่ในตอนนั้นเอง ก็ปรากฏว่าเพื่อนที่อยู่ตรงเบาะคนขับ มันก็หันหลังกลับมา เอี้ยวตัวไปทางฝั่งซ้าย แล้วก็ยื่นมือไปรับของ และทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมก็ตกใจ ก็เลยรีบควักเงิน แล้วก็ส่งให้กับแก แต่ก็ปรากฏว่า คุณลุงไม่รับ ได้แต่ยืนยิ้มอยู่เฉยๆ ก่อนที่แกจะบอกว่า แกแถมให้ อันนี้แกไม่คิดเงิน หลังจากนั้นเพื่อนก็ขับรถออกมาเลย โดยที่มีสีหน้ายิ้มแย้ม เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง หลังจากที่ขับพ้นออกมา แฟนของผมก็มากระซิบถามว่า เมื่อกี้เธอเห็นไหม ว่าป้าแกร้องไห้ ตอนที่ลุงยื่นของมาให้ ซึ่งเธออยากรู้ว่าป้าแกร้องไห้ทำไม แต่ผมไม่เห็นครับ ก็เลยบอกกับแฟนว่า ป้าแกคงเสียใจ เพราะว่าขายของขาดทุน แต่แฟนก็บอกครับ ว่ามันแปลก ถ้าจะร้องก็น่าจะร้องตั้งแต่แรก แต่กลับมาร้องตอนหลัง ตอนที่พวกเราขับออกมา ผมก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ จนเมื่อนั่งรถกลับมา ในคืนวันนั้น เพื่อนก็มาส่งที่บ้าน ซึ่งหลังจากที่ผมกับแฟน ขนของลงจากรถของมัน และตอนที่เพื่อนจะกลับ มันก็ถามกับผมว่า เฮ้ย ของที่ลุงแกแถมให้ จะแบ่งไปกินไหม กูไม่ค่อยทำกับข้าวว่ะ กลัวจะกินไม่ทัน เดี๋ยวมันจะเน่าเสียก่อน หลังจากที่เพื่อนพูดแบบนั้น ผมก็เลยถามออกไป คือผมถามส่งเดช ถามออกไปด้วยความเคยชิน ไม่ได้คิดจะเอาของมา ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า น่าจะเป็นไข่ไก่ เป็นไข่ไก่ที่แกเลี้ยงเอง เพราะไข่ฟองไม่ใหญ่มาก น่าจะเอามาจากเล้าข้างๆ เพราะตอนที่แวะซื้อของ มันก็เห็นอยู่ว่า แกเลี้ยงไก่อยู่ข้างหลัง ตรงที่แกนอนอยู่ ผมก็ไม่ได้เอามาครับ หลังจากนั้นก็แยกกัน จนเวลาผ่านไปหลายวัน จนกระทั่งถึงในคืนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ในขณะที่ผมนอนอยู่ เพื่อนก็โทรมาหา ด้วยอาการที่น้ำเสียงสั่น แล้วก็บอกกับผมว่า ในตอนนี้ แฟนของมัน อาการไม่ค่อยดี เป็นอะไรก็ไม่รู้ มีอาการหายใจหอบเพิ่งพามาส่งที่โรงพยาบาล ในคืนนั้น ผมจำได้เลยครับ ว่าเป็นช่วงเวลาประมาณตี 3ที่ผมกับแฟน ขับรถไปหาเพื่อนที่โรงพยาบาล แต่เมื่อไปถึง ก็ปรากฏว่า พวกเราเข้าไปเยี่ยมไม่ได้ เพราะว่าเธออยู่ในห้อง ICU ซึ่งหลังจากให้กำลังใจเพื่อน ผมก็เลยขอตัวกลับ แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวตอนเช้า จะซื้อข้าวเข้ามาให้ แล้วจะเอาหมอนเอาผ้าห่ม มาให้มันนอนที่โรงพยาบาล หลังจากนั้น ผมกับแฟนก็กดลิฟต์เพื่อจะลงมา จะเดินกลับไปที่ลานจอดรถ แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ในขณะที่เดินไป อยู่ๆแฟนก็สะกิดแขนผม แล้วก็เดินไปหลบข้างหลัง ก่อนจะชี้ไปในมุมมืดๆแล้วก็ถามกับผมว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ใช่ลุงคนนั้นหรือเปล่า คนที่เป็นสามีของป้า ที่ขายของให้กับพวกเรา และเมื่อผมมองไป ผมก็เห็นคนคนหนึ่ง ลักษณะเป็นเงาดำๆยืนอยู่ในความมืดไกลๆซึ่งจากที่ผมเห็น ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ครับ เพราะมองอย่างแทบไม่ชัด ผมก็เลยบอกแฟนไปว่า ไม่น่าจะใช่หรอก เขาจะมาทำอะไร อยู่ห่างกันตั้ง 400-500 กิโล แล้วถ้าจะมาหาหมอ เขาคงไม่ลำบาก นั่งรถมาไกลถึงขนาดนี้ คืนนั้นผมกับแฟนก็กลับไป แล้วก็เปลี่ยนแผน จากที่กะว่า จะมาเยี่ยมอีกทีตอนเช้า ผมก็เปลี่ยนใจจะมาช่วงบ่าย แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงเช้าของวันนั้นเองครับ เพื่อนของผมก็โทรมา โดยที่มันร้องไห้ แล้วมันก็บอกกับผมว่า แฟนของมันตายแล้ว เธอไม่อยู่กับมันอีกแล้ว หลังจากที่ได้ฟัง ผมตกใจมากเลยครับ รู้สึกว่ามันกระทันหัน จนตั้งตัวแทบไม่ทัน แล้วผมก็ถามกับมันว่า ตกลงแล้วแฟนเป็นอะไร ทำไมถึงเสียชีวิตไป ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลว อวัยวะภายในหยุดทำงาน ซึ่งเป็นการหยุดแบบเฉียบพลัน ทำให้ทุกคนงงมาก ไม่เข้าใจเลยว่า มันจะเป็นไปได้อย่างไร ทั้งๆที่แฟนของเพื่อน เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมาก ออกกำลังกายแทบทุกวัน รวมทั้งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ ตอนอยู่มหาวิทยาลัย จนถึงในช่วงงานศพ ซึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเศร้ามาก ทำใจกันแทบไม่ทัน แล้วในวันนั้นเอง ในช่วงวันพิธีสวดศพ ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย แม่แฟนเพื่อนก็มาสะกิด ก่อนจะชี้ไปที่ที่หนึ่ง แล้วก็ถามกับผมว่า คนคนนี้เป็นใคร แม่เห็นมาแทบทุกวัน คนนี้ไม่ใช่ญาติของแม่ แล้วแม่ ก็ไม่เคยรู้จักเขาเลย แล้วในตอนนั้นเอง หลังจากที่แม่ชี้ ผมก็มองตามไป และสิ่งที่เห็นก็คือว่า ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ก็เลยขอให้แม่ชี้อีกที แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่แม่มองไป คนคนนั้นก็หายไปแล้ว แต่แม่ก็บอกว่า คนคนนั้นเป็นผู้ชาย ลักษณะเป็นลุงแก่ๆ แล้วตั้งแต่วันแรก แกก็มาทุกวันเลย แต่ไม่เคยเข้ามาในศาลา แต่ในวันนี้เอง ในช่วงหัวค่ำแกเดินขึ้นมาบนศาลา แล้วก็มานั่งไหว้ศพ แต่ทว่าแม่กลับเห็นเขาฉีกยิ้ม ซึ่งแม่ก็ตกใจมาก ก่อนที่เขาจะเดินลงศาลาไป แล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกแปลก แต่ก็ยังไม่คิดอะไรมาก จนกระทั่งเวลาผ่านไป ถึงในช่วงหลังงานศพ ผมก็พบว่าเพื่อนมีอาการเศร้ามาก จนใช้ชีวิตต่อแทบไม่ได้ ผมก็เลยพยายามไปหามันบ่อยๆ จนหลังจากนั้น อาการของเพื่อนก็เริ่มดีขึ้น เริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ เพื่อนก็เลยบอกกับผมว่า ช่วงนี้ไม่ต้องมา มันอยากลองอยู่คนเดียว อยากจะลองทำใจเงียบๆ เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หลังจากนั้น ผมเลยไม่ค่อยไปหาเพื่อน จนเริ่มห่างๆกัน แต่ก็ยังโทรหาอยู่บ่อยๆ ซึ่งจากน้ำเสียงที่ได้ยิน ผมก็เริ่มเบาใจ เริ่มรู้สึกว่าอาการของเพื่อนดีขึ้น จนใกล้จะเป็นปกติแล้ว จนอยู่มาวันหนึ่ง ผมก็โทรไปหาเพื่อนตามปกติ แต่ในวันนั้นเองครับ ก็ปรากฏว่า หลังจากที่มีคนรับ ผมกลับได้ยินเสียงซ่า เป็นเหมือนกับเสียงทีวีไม่มีสัญญาณ แล้วในตอนนั้นเองครับ มันมีเสียงคนแก่ เป็นเสียงลุงแหบๆ พยายามพูดแทรกขึ้นมา โดยที่จับใจความไม่ได้ ซึ่งมันทำให้ผมตกใจ ก็เลยขอโทษเขา แล้วก็บอกไปว่า สงสัยจะโทรผิด ก่อนที่จะวางสายไป แล้วในหลายๆ ครั้งที่ผมโทรไปหาเพื่อน ผมไม่รู้เลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือบางครั้งก็ได้คุยกับเพื่อน บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนแก่ แต่ทว่าผมมั่นใจเลยครับ ว่าไม่ได้โทรผิด แม้โทรศัพท์ที่ผมใช้นั้น จะเป็นโทรศัพท์บ้าน แต่ก็เป็นของแพงที่ผมเอามาจากบ้านของแม่ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ที่โชว์เบอร์ได้ แต่ที่ผมเบาใจ แล้วก็พยายามไม่คิดอะไรมาก นั่นก็เป็นเพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งที่ผมไปหา เพื่อนก็ยังปกติ ไม่มีอะไรผิดแปลกไป แต่จนกระทั่งในวันหนึ่ง เพื่อนสนิทอีกคนก็โทรมา ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียน ที่ไม่ได้เจอกันนาน และหลังจากที่ผมรับ มันก็ถามกับผมว่า ตอนนี้ไอ้แบงค์มันเอาพ่อมาอยู่ด้วยเหรอ เพราะว่าเมื่อวานจะไปหา แต่ทว่าเมื่อไปถึงก็ตกใจ เพราะเมื่อจะเดินเข้าไป มันกลับเห็นคนแก่กำลังนั่งอยู่ในบ้าน แล้วก็ชี้หน้าออกมา มันก็เลยไม่ได้เข้าไป เฮ้ย กูว่าไม่ใช่มั้ง มันอยู่คนเดียวนี่แหละ ไปทีไรมันก็อยู่คนเดียว แล้วมึงจำไม่ได้เหรอ ว่าพ่อไอ้แบงค์มันตายไปแล้ว ตอนเรียนก็ยังล้อกันอยู่เลย หลังจากที่ผมพูดออกไป เพื่อนมันก็รู้สึกงง แล้วก็บอกกับผมว่ามันน่าจะตาฝาด เพราะว่ามันนอนน้อย เลยคิดมากไปเอง แล้วเดี๋ยววันหลัง มันจะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนใหม่ แต่หลังจากวันนั้นเอง เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง2 วัน ผมก็ได้ข่าวว่า เพื่อนมีอาการแย่ลง ทรุดหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล โดยที่คนข้างบ้านเป็นคนแจ้ง และคุณผู้ฟังครับ ในคืนวันนั้นเอง ผมก็ได้รับข่าวร้าย ว่าเพื่อนเสียชีวิตไป แบบไม่มีวันกลับ ผมช็อกเลยครับ เพราะยังไม่ทันที่แม่ และญาติของเพื่อนจะมากัน เพื่อนก็เสียชีวิตไป โดยที่หมอบอกว่าเป็นเพราะอาการหัวใจวายทำให้หัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน จากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ผมไม่รู้เลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าให้พูดภาษาบ้านๆนั่นก็คือว่าในเวลาแค่ประมาณ1 เดือน มันเสียหมดเลยทั้งผัวทั้งเมีย โดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าอะไรเอาชีวิตของมันไป จนเมื่อเวลาผ่านไป จนกระทั่งถึงในวันเผาศพ ซึ่งในวันนี้เองเลยครับ ในขณะที่ผมยืนอยู่ข้างเมรุ ช่วยแจกของชำร่วยให้กับแขก ผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นลุงคนนั้น คนที่เป็นสามีของป้า ที่ขายของที่ต่างจังหวัด ได้มายืนอยู่ใต้ต้นไม้ ในลักษณะที่แหงนมองขึ้นไป เพื่อมองควันที่พุ่งออกมา ซึ่งมันทำให้ผมขนลุกมาก จนหลังจากนั้น เขาก็เดินหายไป แม้ผมจะเดินตามหา แต่ก็ตามหาเขาไม่เจอ และในคราวนี้เองเลยครับ หลังจากงานศพของเพื่อน ในหลายๆ ครั้ง ที่ผมขับรถผ่านบ้านของเพื่อน ผมก็จะได้เห็นว่ามันมีคนคนหนึ่ง ลักษณะเป็นลุงแก่ๆ ซึ่งก็คือลุงคนนั้น เหมือนกับมานั่งอยู่ในบ้าน แต่เมื่อลงไปดูชัดๆ ผมก็มักจะมองไม่เห็น เหมือนกับเขาเดินหลบมุมหายไป ซึ่งมันทำให้ผมงงมาก ว่าผมตาฝาด หรือว่าลุงคนนั้นอยู่ในบ้านของเพื่อนจริงๆ ตอนนั้นผมมืดแปดด้าน ก็เลยคุยกับแฟน แล้วก็ตัดสินใจว่า ผมจะกลับไปหาป้า จะไปขอขมา หรือจะอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าเพื่อนตายหมดแล้ว ซึ่งถ้าหากลุงแกมาแก้แค้น แล้วยังอยู่ในบ้าน ผมก็อยากให้ลุงกลับไป เพราะไม่เช่นนั้น มันจะกลายเป็นบุกรุก แล้วคงจะต้องแจ้งตำรวจ ถ้าต้องขึ้นโรงขึ้นศาล มันไม่ใช่เรื่องน่าสนุก จนในวันนั้น เมื่อผมกับแฟนไปถึง ผมก็เปิดใจ แล้วก็พยายามคุยกับป้าเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วลุงเขาไปที่บ้านเพื่อนของผมหรือเปล่า ผมอยากให้ป้าตามกลับมา แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง สิ่งที่ผมได้ฟัง มันก็ทำให้ผมแทบช็อก เมื่อป้าแกร้องไห้ แล้วก็บอกกับผมว่า สามีของป้า หรือว่าลุงคนนั้น แกเสียไป 4-5 ปีแล้ว คือแกตายไปนานมากแล้ว แล้วป้าก็ไม่รู้เลยว่า ป้าจะตามเขากลับมายังไง ผมช็อกไปเลยครับ วันนั้นก็เลยคุยกัน ป้าก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นที่ป้าขายของ ป้านั่งอยู่คนเดียว แล้วป้าก็รู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่า จากสิ่งที่เพื่อนของผมทำ ลุงเขาตามไปเอาคืนแน่ เพราะลุงแกห่วงป้ามาก แกเป็นคนไม่ยอมคน แล้วใครที่ทำผิด ใครที่ทำอะไรกับแก รวมถึงทำกับป้า แกจะเอาคืนหมด รวมทั้งเหตุผลที่แกตาย นั่นก็เป็นเพราะว่า ด้วยความที่แกไม่ยอมคน แกก็เลยมีปัญหา แล้วก็ถูกผู้มีอิทธิพล ยิงตายอยู่หน้าบ้านของแก วันนั้นหลังจากตั้งสติได้ ผมก็เลยถามว่า ถ้าเหตุการณ์เหล่านั้น มันเป็นเรื่องจริง แล้วผมควรจะทำอย่างไร ลุงจะเอาคืนผมด้วยไหม ซึ่งป้าแกก็บอกว่า ผมไม่เกี่ยวหรอก เพราะผมไม่ได้ทำอะไร และสิ่งที่ป้าบอกก็คือว่า ถ้าอยากจะจบเรื่องนั้น ให้ไปตามหาไข่ไก่ ที่ลุงให้เอาไป แล้วก็ตอกทิ้งให้หมด อย่าให้ใครกินทั้งนั้น แม้แต่หมาแมวก็ห้ามกินทำให้ถึงตอนนั้น ผมเลยนึกขึ้นมาได้ว่า ของที่ลุงแถมให้ แล้วเพื่อนของผมรับเอามา มันก็คือไข่ไก่ ผมก็เลยรีบไปที่บ้านของเพื่อน และหลังจากที่ไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า ผมไปเจอแม่กับญาติของเพื่อนมากัน ซึ่งน่าจะอยู่ที่บ้านหลายวันแล้ว ผมก็เลยรีบเข้าไป ก่อนที่จะตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกเขาฟัง และหลังจากนั้น ผมเลยถามหาไข่ไก่ ซึ่งพวกเขาก็ตกใจ มีอาการหน้าซีดกันหมด และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง เขาก็ได้บอกกับผมว่า ไข่ที่เหลือ2 ฟองสุดท้าย เขาทอดให้หลานกินไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน และในจุดนั้นเอง หลังจากที่เล่าไป ผมก็ไม่รู้เลยครับ ว่าเขาพาหลานไปวัด หรือไปทำพิธีอะไรบ้าง แต่สรุปสุดท้ายก็คือ หลังจากนั้น หลานที่กินไข่เข้าไป ก็เสียชีวิตไปด้วยอีกคน ซึ่งเบ็ดเสร็จจากเรื่องทั้งหมด ก็มีคนตายถึง3 ศพ คือคนที่กินไข่ทั้งหมด ซึ่งก็คือเพื่อนของผม แฟนของเพื่อน แล้วก็เด็กตัวเล็กๆอีกคนหนึ่ง ที่ต้องตายลงแบบไม่ควร เพราะความโลภ ความเห็นแก่ได้ ความอยากเอาเปรียบ จนต้องแลกมาด้วยชีวิต